สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ วันว่างๆนะครับ วันว่างๆก็เลย จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถผมเองนะครับ ก็เป็น Toyota Avanza นะ ปี 2014 นะครับ ก็ เผอิญไปเล่นเกมนะครับ ได้น้ำมันเครื่องมา ก็เป็นน้ำมันเครื่อง idemitsu นะครับ 5W40 นะครับ เขาบอกว่าเป็น อะไรอะ สังเคราะห์แท้ fully synthetic ใช่ไหม ใช่ดิ นี่ Formulate in Japan 4 ลิตรนะครับ ได้มาฟรีนะครับ ไปเล่นเกมแล้วก็เขาให้มานะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็น้ำมันเครื่องนะครับ 4 ลิตร Avanza ใช้ 3 ลิตรครึ่งนะครับ กรองน้ำมันเครื่องแท้นะครับ 200 บาท แล้วก็แหวนนะครับ1ตัวซื้อมาเตรียมไว้ ก็เดี๋ยววันนี้จะดำเนินการ ลุยเลย อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็ ประแจบล็อกนะครับ ก็ตัวถอดกรอง 1 ตัว ของเก่า ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า idemitsu ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงผมไปฉกคู่มือเขามาด้วย 5W40 เขาบอกว่าให้ประสิทธิภาพปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีแม้ในอุณหภูมิสูงและป้องกันลูกสูบติด ป้องกันการเกิดคราบตะกอนได้เป็นอย่างดี และยังไม่ทำให้เกิดการรั่วซึมของซีลยาง เหมาะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินทุกประเภท เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% เต็มประสิทธิภาพ น้ำมันเครื่อง 5W40 สามารถใช้ได้ดีในช่วงที่อุณหภูมิ ที่กว้างหลากหลายกับสภาพอากาศ ทนทานแม้ในอุณหภูมิสูง ช่วยให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงดีเยี่ยม มีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำ อันนี้คือข้อมูลที่เขาให้มาเนาะ จาก idemitsu ผมไปฉกมา ตอนที่ผมได้เล่นเกมแล้วได้มานะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเผอิญรถผมมันมีตัว OBD นะ ผมเก็บค่าไว้แล้วว่ารถผมวิ่ง เท่านี้ประมาณเท่านี้อุณหภูมิในรถมันจะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย Avanza ผมก็ นี่นะ ยก ใช้แม่แรงยกขึ้นมานิดนึงจะได้มุดเข้าไปง่ายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมุดเข้าไป ถาดน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเติมข้างบนนี้ โอเค ลุยครับ อุ้ย ดำปีเลย นี่ครับ ก็หลังจากที่เรา เปิดฝาล่างเสร็จแล้วเราก็มา เปิดฝาบนให้มันถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ จะได้ไหลไปง่ายๆ น้ำมันเครื่องดำมาก โอเคครับ อย่าลืมเปลี่ยนแหวนด้วยนะ แต่แหวนผมยังดูดีอยู่เลยอะ แต่ก็ซื้อมาแล้ว เนาะโอเคครับ ลำดับต่อไประหว่างรอน้ำมันเครื่องไหลออกเนาะ ก็จะเปลี่ยนกรองนะครับ กรองอยู่ตรงนี้ มองเห็นไหม กรองอยู่ตรงนี้ข้างล่าง ไม่น่ายากครับ เรียบร้อย ดูสภาพของเดิมครับ ยังเขอะ ยังเขอะเลย มาแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะเติมใส่กรองไปนิดนึงก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมใส่เครื่อง ผมทำคนเดียวนะ บางทีกล้องอาจจะสั่นบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่นะ วิหก พอนิดเดียวพอ โอ้หกเลย หกไปหน่อยนึง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใส่กัน เรียบร้อยครับ กรองใหม่เข้าไปแล้วครับ นี่นะ อึ๊บ แน่นแล้ว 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 โอ้โหแบตจะหมด โอเคครับ ก็ ผมไขน็อตข้างล่างไปแล้วนะ ใส่กรองน้ำมันไปแล้ว ก็เอาแม่แรงลงแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่องใส่นะครับ ก็Avanzaใช้ประมาณ 3.5 นะครับ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเทลงไป ไป ดูก่อน โอ้ยังอีกเยอะ อีกนิดนึง โอเค เดี๋ยววัดดูก่อนครับ ที่วัดอยู่ไหนวะ เอาก่อน น้ำมันเครื่องใส่นิ้งเลย โอเคก็ขึ้นถึงก้านบนแล้วนะ ก็ น่าจะประมาณนี้แหละ เพราะเขาบอก 3 ลิตรถึง 3.5 ลิตร นี่ผมใช้ไปประมาณ 3 ลิตร อีกนิดนึงก็ได้ เนี่ย 3 ลิตร ประมาณ 3 ลิตร ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการใช้งานเป็นไงมั่ง ปิดฝาซะด้วย ก็เรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองไม่ยากอย่างที่คิด นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังไอตัว น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะหวานนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็แล้วแต่ชอบแบรนด์ไหนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ของ Toyota แหละน้ำมันเครื่องของ Toyota เขา เพราะว่า อันนี้ไปเล่นเกมได้มาฟรีก็เลยลองหน่อยนะครับ ว่าจะดีไหมนะครับ ก็อยากลองอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ เห็นหลายๆคนเขาบอกว่ามันโอเคก็เลย เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อะไรทำเองได้ก็ทำไปครับ ยุคนี้ ไม่ยากอย่างที่คิด ใครอยากลองทำก็ลองทำดูครับ เดี๋ยวมา ท้ายคลิปจะมี รีวิวใช้ด้วยว่า อย่างอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่า OBD ฟ้องอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ก็มาทดลองวิ่งนะครับ ครั้งแรกหลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ค่า OBD ก็จะฟ้องอยู่ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 25 นาทีนะครับ 10 กิโล ตอนเช้ารถติดหน่อย นะ ความเร็ว 67 รอบเครื่อง 1,500 ความร้อนคูลแลนต์สะสมอยู่ที่ 82 นะครับ ก็รถผมเนี่ยปกติมันจะอยู่ที่ 83 นะครับ ก็ตอนนี้มัน 81 82 อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวจ่ายค่าทางด่วน น้ำมันเครื่องใหม่เนี่ยอยู่ที่ 81 82 นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ สวิงไปสวิงมาอยู่นิดๆ อยู่เกาะอยู่เกณฑ์เดิมนะ ต่ำกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ รถติดก็จะขึ้นมานิดนึง ก็ความร้อนสะสมไม่สูงมากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทดลองใช้กันดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว วันไหนครบ 10,000 โลผมก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ความร้อนขึ้นแล้วเพราะรถติดเนาะ ขยับนิดหน่อยแต่ก็ไม่สูงมากนะครับ นี่นะ รถติดมากครับเช้าๆ ความรู้สึกอื่นๆนะครับสำหรับการขับขี่นะครับ ก็ อย่างเสียงเครื่องยนต์เนี้ยมันก็ คือรถผมเครื่องมันไม่ค่อยดังอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยรู้ว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็ความลื่นไหลก็ ยังไงล่ะ มันพูดยากนะครับ ไปลองดูเองแล้วกันนะครับ ผมว่า ส่วนใครที่ อยากจะ ถ่ายน้ำมันเครื่องเองก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย ก็ลองไปทดลองกันดูนะครับ ก็ ต้องขอบคุณ ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณ idemitsu นะครับ ที่ แจกน้ำมันเครื่องดีๆ มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ นอกจากน้ำมันเครื่องนะ ผมก็ได้หมวกเข้ามาด้วยนะ <laughs> ได้ครบชุด ได้หมวกมาด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ดูว่า จะมี DIY อะไรใหม่ๆ มีกิจกรรมอะไรสนุกๆมา ให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ